สวัสดีครับ ผมชื่อน้องหยดน้ำ วันนี้น้องหยดน้ำจะมานำเสนออะไรที่เป็นน้ำน้ำอ่าอย่ามาคิดไปไกลนะครับ ไปดูกันเลย การได้มาซึ่งน้ำที่สะอาด ปลอดภัย เหมาะแก่การนำไปอุปโภค บริโภคนั้น ภาครัฐและภาคเอกชนต้องให้ความสำคัญในการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้ประชาชนมีน้ำประปาที่สะอาด ปลอดภัย สามารถนำไปอุปโภคบริโภคได้นั่นเอง ศูนย์อนามัยที่ สาม นครสวรรค์เป็นหน่วยงานภาครัฐได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของน้ำประปา รวมถึงการเข้าถึงน้ำประปาที่สะอาด ปลอดภัยของประชาชน จึงได้มีการดำเนินการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำประปาหมู่บ้านมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับรองมาตรฐานน้ำประปาสะอาด ตามเกณฑ์มาตรฐานน้ำประปาสะอาดกรมอนามัย ระบบประปาต้องมีการดำเนินการตามแนวทางการพัฒนาคุณภาพน้ำประปาสะอาดตามหลัก สาม ซี ของกรมอนามัย ซี ที่หนึ่ง Clear มีการจัดการสิ่งแวดล้อมบริเวณระบบประปาให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ซี ที่สอง Clean น้ำประปาที่ผลิตได้ต้องไม่ขุ่นไม่มีสี มีการเติมสารส้ม และล้างระบบประปาเป็นประจำ ซี ที่สาม Chlorine มีการเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคในน้ำก่อนจ่ายสู่ครัวเรือน และเฝ้าระวังคลอรีนอิสระคงเหลือเป็นประจำ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเก็บตัวอย่างน้ำประปา เพื่อส่งตรวจห้องปฏิบัติการกรมอนามัย เพื่อตรวจหาคุณภาพน้ำแยกออกเป็น สาม ประเภท ได้แก่ ทางกายภาพ ทางเคมี และทางชีวภาพ รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด พารามิเตอร์นั่นเอง ขั้นตอนที่หนึ่ง เก็บตัวอย่างน้ำใส่ขวดแก้ว เพื่อดูคุณภาพน้ำด้านชีวภาพประกอบด้วยโคลิฟอร์ม แบคทีเรีย และอีโคไล ขั้นตอนที่สอง เก็บตัวอย่างน้ำใส่แกลลอน เพื่อดูคุณภาพน้ำด้านกายภาพประกอบด้วย สี ความขุ่น ความเป็นกรด ด่าง และคุณภาพน้ำด้านเคมีทั่วไป ประกอบด้วยของแข็งละลายน้ำทั้งหมด ความกระด้าง ซัลเฟต คลอไรด์ ไนเตรต และฟลูออไรด์ ขั้นตอนที่สาม เก็บตัวอย่างน้ำใส่ขวดเล็ก เพื่อดูคุณภาพน้ำด้านเคมีทั่วไป คือไนไตรด์ ขั้นตอนที่สี่ เก็บตัวอย่างน้ำใส่ขวดใหญ่ เพื่อดูคุณภาพน้ำด้านเคมี โลหะหนักทั่วไป และโลหะหนักที่เป็นพิษ ประกอบด้วย เหล็ก แมงกานีส ทองแดง สังกะสี ตะกั่ว โครเมียม แคดเมียม สารหนู และปรอท เมื่อผลการตรวจคุณภาพน้ำผ่านทั้งหมดแล้ว ก็จะได้รับหนังสือรับรองเป็นน้ำประปาสะอาดของกรมอนามัย ซึ่งมีอายุการรับรอง สอง ปี ในระหว่างนี้อย่าลืมเฝ้าระวังคุณภาพน้ำประปาตามหลัก สาม ซี กันด้วยนะครับ